สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์และที่ดินแม่มสิน FC เพจแม่มสินจ้า FC คลิปนี้เป็นคลิปตอบคำถามคุณผู้ชมนะคะ พร้อมชมบ้านสวยๆไปด้วยนะคะ หลังนี้นะคะก็เป็นบ้านทรงปั้นหยานะคะ ขนาด 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ระเบียง 1 ห้องครัวนะคะ ตัวบ้านก็กว้าง 6 เมตร ยาว 7 เมตร วัสดุนะคะจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ รวมหลายชนิดด้วยกัน เพราะว่าแต่ละหลังนะคะก็อย่างที่เคยบอกนะคะว่าอยู่ที่ว่าณช่วงเวลาการผลิตนะคะ จะได้ไม้ชนิดไหนมานะคะ แต่ว่าทั้งหมดนะคะจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ก็หน้าต่างนะคะจะเป็นเปิดแบบบีโก้นะคะ หลังคาจะเป็นกระเบื้องลอนคู่นะคะ สีน้ำตาล ตัวบ้านนะคะมีกรุไม้นะคะ ทั้งชั้นนอกนะคะ แล้วก็ชั้นในนะคะ เสาก็มีอยู่ด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 9 ต้นนะคะ ขนาดหน้าเสาก็จะเป็นขนาดมาตรฐานนะคะ อยู่ที่ 6x6 นิ้ว ก็มีคุณผู้ชมนะคะถามเข้ามานะคะว่าบ้านที่ผลิตเพื่อรอขายนะคะ สามารถที่จะปรับแบบหรือเปลี่ยนแบบได้ไหมนะคะ โดยปกตินะคะบ้านถึงแม้จะเป็นบ้านที่ผลิตเพื่อรอการขายนะคะ หรือผลิตเพื่อจำหน่ายนะคะ ก็สามารถที่จะปรับแบบนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแบบได้นะคะ ถึงแม้บ้านนะคะผลิตไปเสร็จเรียบร้อยนะคะ เกือบ 100% แล้วก็ยังปรับแบบได้นะคะ จะทำแบบไหนได้บ้างนะคะ จะสามารถปรับอะไรได้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาชมกันนะคะ ตอนนี้ก็ชมรอบๆตัวบ้านไปก่อนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบานกระทุ้งนะคะที่เห็นนะคะ จะเป็นบานกระทุ้งระบายอากาศของส่วนของงานห้องน้ำนะคะ สนใจบ้านนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมบ้านจริงได้ที่หน้าร้านนะคะ ก็หลังนี้นะคะจะมีบานกระทุ้งนะคะ 2 บานด้วยกัน ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่ระบายอากาศนะคะของครัวนะคะ แล้วก็ ระเบียงนะคะ แล้วก็ ความกว้างของระเบียงนะคะอยู่ที่ 3 เมตรนะคะ ยาว 3 เมตรครึ่ง บันไดก็จะมีอยู่ด้วยกัน 3 ขั้นนะคะ ขึ้นมานะคะจากบันไดนะคะก็จะเจอที่นั่งยาวๆนะคะ แล้วก็มองไปตรงโน้นนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนที่1นะคะ ก็จะกว้าง 3 เมตรนะคะ ยาว 3 เมตรครึ่ง ตอนที่ถ่ายทำนะคะ ช่างกำลังเก็บสีอยู่นะคะกำลัง ลงสีอยู่นะคะ ส่วนงานที่จะสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ คือตรงนี้นะคะ ตรงระเบียงนะคะ สามารถที่จะสั่งนะคะให้ล้อม ให้ปิดนะคะได้ อันนี้คืออย่างหนึ่งนะคะที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนแบบได้นะคะ เพราะว่าบางท่านนะคะอาจจะไม่ชอบแบบระเบียงโล่งๆนะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ อันนี้ เป็นบ้านที่ผลิตเพื่อรอขายนะคะ ก็สามารถปรับในส่วนตรงนี้นะคะได้ ห้องนี้ก็คือห้องนอนที่2นะคะ ซึ่งความกว้างยาวนะคะ จะเท่ากันกับห้องนอนที่1นะคะ คือกว้าง3เมตร ยาว3เมตรครึ่ง ก็เห็นได้นะคะว่าเดินไฟไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพดานก็จะเป็นทรงหลุมนะคะ ซึ่งแต่ละหลังนะคะก็งานเพดานนะคะ หรือว่างานส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดตามงานได้นะคะ ทั้ง2ช่องทางนะคะ ทั้งทางเพจและ YouTube ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ส่วนห้องครัวนะคะ ก็จะอยู่ตรงนี้ ห้องน้ำนะคะ ก็กว้าง1.50 เมตรนะคะ ยาว1.50 เมตร สำหรับผู้ที่สนใจบ้านน็อคดาวน์นะคะ ก็แนะนำนะคะให้โทรสอบถามโดยตรงนะคะ เพราะว่าจะได้รับคำตอบนะคะที่รวดเร็ว หากคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้นะคะ ก็อาจจะได้รับคำตอบนะคะที่ช้า เน้นย้ำนะคะว่าถ้าสนใจที่อยากจะมาชมบ้านจริงที่หน้าร้านนะคะ แนะนำให้โทรสอบถามก่อนนะคะ หากมีคำแนะนำติชมตรงไหนนะคะ ก็แสดงความคิดเห็นไว้ได้นะคะ และยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ในบางคลิปนะคะก็ มีภาพบรรยากาศนะคะในการที่ไปติดตั้งบ้านนะคะที่หน้างานนะคะที่บ้านของลูกค้านะคะมาฝาก ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าคลิปถัดไปนะคะจะมีอะไรมาให้ชมบ้าง หรือมีคำถามคำตอบนะคะอะไรที่มาคุยกันบ้างนะคะ ตอนที่ถ่ายนะคะก็ อยู่ในช่วงเก็บสีนะคะซึ่งการทำสีบ้านนะคะก็จะมีหลายครั้งนะคะมากนะคะ และสีบ้านนะคะแต่ละหลังนะคะก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะเวลาลงคลิปนะคะก็จะได้รับการแจ้งเตือน แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ